มีนักร้องคนเดียวที่ ไม่โสดเพราะว่าหัวใจ แฟนคลับ ว่าอัลบั้มหน้าเราจะทำแนวลิเก
ขอเสียงกีตาร์ตัวแดงหน่อยครับ
เดี๋ยวโอเคป่ะ เยอะ เยอะ
แฟนแฟนคลับขอหันป้ายเข้าเข้ากล้องหน่อยครับ
โอ้
ขอบคุณครับเดี๋ยวมีสรุปก่อนนะครับ
กำลังเสียงเลยได้ไหม
เอาลง
แค่ไหลครับแค่ไหลแค่ไหลแค่ไหล
เอานับสองแล้วเล่นเลยนะครับ แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสอง
ไม่รู้ว่าใช่เธอ ถ้าละเมอเป็นชื่อใครฉันไม่กล้าจะถามหรอก ฉันก็ดีไปหากไม่ใช่ก็แย่เลยเธอเป็นคนฉันเลยหรอก คิดถึงเธอคิดถึงทุกลมหายใจ เธอลมใจหายใจไม่ค่อยออก เธอเป็นคนทำให้ใจของฉันเต้นแรง ได้ไหม มันทุกคนทำให้คนคิดถึงกัน ไม่ไหว ถึงเธอ ใจไม่ไหว ทำใจไม่ได้เลย ช่วยร้องด้วยนะ ไม่ไหว ไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้ ใจไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้ เชื่อไหมว่าความคิดถึงเนี่ยทำให้คนเป็นบ้าได้นะ เพลงนี้ขอมอบกับคนที่ไม่ได้มาแล้วมาดูอยู่ทางบ้านด้วย
เสียงดังกึกก้องเลยทีเดียวนะครับสตูดิโอของเราอาโนตมาอยู่นี่เลยเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณนะครับ
อ่า
ครับ
ครับเชิญสวัสดีนักดนตรีด้วยครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับมันไหมครับ ขอเสียงความมันอีกที โอเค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 จ้ะเชื่อแล้วจ้ะเชื่อแล้วจ้ะเชื่อแล้วจ้ะมันจ้ะอ่ะอยู่ชิดๆกันหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูห่างไกลกันไปโอเค
ครับผม เพื่อนๆค่อนข้างจะเขินกล้อง
เอาเลยกล้องหนึ่งกล้องนะฮะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชิน
ครับ
เออ
เป็นไงบ้างครับมันไหมฮะ
สนุกมากครับ
ถึงนี่อาจจะเล็กไปหน่อยแต่แต่โอเคนะเมื่อกี้ดูอยู่มันมากเลยนะครับ
โอ้ยินดีครับยินดีเลยครับเพราะว่าแต่ละคนมาก็เต็มที่กันทุกคน
น่าเสียดายวันหลังจะตูใหญ่แล้วให้ยืนแล้วเต้นกันเลยนะโดดโดดไหวไหมครับ เออยังไหวนะยังไหวนะเออ
ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าโดนแล้วปวดขาเดี๋ยวผมทายาให้
คราวหน้าเดินเข้าสตูอย่างนี้ก็หมดแล้ว
ไม่ทายาให้ทุกคนเลย
คนที่นวดเก่งที่สุดในวงนี้คนนี้เลยครับผม
ทำไมถึงรู้ครับเพราะว่านวดได้เป็นประจำ
ครับผม
อ่ะ
เออ
นะ
ครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่มาเยี่ยมแล้วก็มาโชว์ในรายการเราขอบคุณมากๆนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับผมก็ฝากถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับสามารถดาวน์โหลดของอัลบั้มนี้แล้วก็เพลงนี้ก็คือดอกจันหนึ่งสองสามสี่หกหกหกครับ
อืม
ครับผม
กดโทรออกด้วยนะคะ
อ่า
อย่าวางหู
โหลดกันเยอะๆนะแฟนโตโน่นะฮะช่วยกันสนับสนุนนะครับความเป็นตัวตนของโตโน่ตอนนี้นะฮะ
ใช่ครับแล้วก็ ครับ ครับผมแล้วก็ติดตามได้ทางแฟนเพจของ อัพ จี
ฮะ
G Band นะครับแล้วก็มี Twitter ของผม
ครับ
นั่นก็คือหมูโตโน่ M O O T O N O underscore
ไม่ใช้เวลาคิดนานนะคะแต่ก็ไป follow กันเยอะๆ
อ่า
โน่ชอบโพสต์อะไรบ้าง
เรื่อง ก็จะโพสต์รูปนะครับแล้วก็บางครั้งเวลาเราเจอแบบข้อความที่เขาส่งมาขอกำลังใจเราก็จะส่งส่งกลับคืนไป
อืม ให้กำลังใจ
ใช่ใช่ใช่
โอ้แสดงว่าใครอยากให้กำลังใจนะคะทวิตไปหาเยอะๆ
นะ
นี่มากันอีกเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วครับ ขอกันเละเลยนะฮะเอออ่ะ
ครับยังไงขอบคุณมากๆขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ครับ ครับ